เริ่มออกแล้วจ้ะตอนนี้
ถ่ายแหงนๆขึ้นหน่อยดิให้เขาเห็นบรรยากาศ เนี่ยเออ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สวนทุเรียนแลนด์ สวนทุเรียนแลนด์มีพื้นที่ทั้งหมด 1,200 ไร่ โดยแบ่งการบริหารจัดการออกเป็น2ส่วน 1. ทำสวนผลไม้เพื่อการส่งออก โดยผลผลิตหลัก
กำลังเป็นดอกเลย
ทุเรียนกว่า 44 สายพันธุ์ โดยพันธุ์ที่ปลูกมากที่สุดคือพันธุ์หมอนทอง เพราะเป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศเป็นจำนวนมาก แต่ก็ไม่ลืมที่จะปลูกสายพันธุ์พื้นบ้านอีกกว่า 40 สายพันธุ์ เพื่อเป็นการอนุรักษ์และรักษา ทั้งนี้ยังมีการเปิดให้นักเรียน นักศึกษาเข้ามาทัศนศึกษาเพื่อส่งเสริมความรู้นอกสถาบันอีกด้วยนะคะ
ถ้าไม่มีกลิ่นขี้ไก่มันจะได้กลิ่นหอมของดอกทุเรียนเนาะ
ทุเรียนแลนด์จะมีดอกนะคะ ที่เป็น ไข่เขา
เห็นถนนนะ แต่บนนู้นเลย
จะมีแม่ พระธรณีอยู่ข้างบนยอดเขาเลย
2. การท่องเที่ยวเชิงนิเวศอย่างครบวงจร โดยจะแยกย่อยดังต่อไปนี้ 1. พระแม่ธรณีบีบมวยผม ซึ่งขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีความสูงของฐานสูง 13 เมตร ส่วนองค์พระแม่ธรณีมีความสูง 18 เมตร ด้านบนเศียรพระแม่ธรณี ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ แรงบันดาลใจในการสร้าง พระแม่ธรณี เทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ ผลไม้ทุกลูกที่ส่งออก ล้วนเกิดมาจากดิน จันทบุรีเป็นจังหวัดที่สามารถปลูกพืชทางเศรษฐกิจเช่น ปาล์ม ยางพารา ทุเรียน มังคุด และยังมีไทยที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นทรัพย์ในดิน ดังนั้นเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูต่อพระแม่ธรณี ที่ทำให้เราได้มีอาชีพ และมีเงินตราจากต่างประเทศ จากความเหมาะสมทางด้านภูมิศาสตร์ของจังหวัดจันทบุรี จึงเกิดแรงบันดาลใจในการสร้างพระแม่ธรณีไว้ ณ เขาพระแม่จันทร์ซึ่งตั้งอยู่ในสวนทุเรียนแลนด์ของเราค่ะ
เขาพระแม่จันทร์
2. ร้านกาแฟ ร้านอาหารบนหุบเขา ดูริโอ ตั้งอยู่ท่ามกลางสวนทุเรียน แวดล้อมด้วยหุบเขา มีจุดชมวิว 360 องศา ภายในร้านมีเครื่องดื่ม เมนูจำพวก ชา กาแฟ อิตาเลียนโซดา สมูทตี้ผลไม้
สวยไหม
อาหารทานเล่น
สวยมาก
อาทิเช่น ปอเปี๊ยะกุ้ง
ถ่ายฝั่งนี้เนี่ย
มินิวาฟเฟิลไส้กรอก
แล้วเป็นวันที่มีแดดดีด้วย
พร้อมกับโทสต์ผลไม้รวม วาฟเฟิล และบราวนี่มูสช็อกโกแลต ไอศกรีมกะทิทุเรียนข้าวเหนียวมูนอัญชัน และอาหารอีกหลากหลายเมนูที่ทางร้านเรามีไว้บริการให้กับท่าน 4. ที่พักบ้านเนินเขา วิวพาโนรามา ห้องพักแนวโมเดิร์น เรียบง่าย 5 แบบ 5 สไตล์ ด้วยแนวระเบียงที่ยื่นออกไปนอกบริเวณห้อง สำหรับลูกค้าที่ชอบสัมผัสบรรยากาศยามเช้า กับแสงแดดอ่อนๆ ชมหมอกแนวทิวเขา และห้องนั่งเล่นที่สามารถมาแชร์แบ่งปันกันทำกิจกรรม สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว รวมถึงกลุ่มเพื่อน และทั้งหมุนเวียนมีความสงบและเป็นส่วนตัว รวมถึงอาหารเช้าที่ทางทุเรียนแลนด์จันทบุรีได้จัดเตรียมไว้ให้ท่านเลือก ไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้าแบบอเมริกัน หรือถ้าชอบสไตล์ไทย เราก็มีข้าวต้มหมู เสิร์ฟพร้อมกับชา กาแฟ ขนมปัง นม น้ำส้ม ที่ทางเราได้จัดเตรียมไว้สำหรับท่านที่ห้องรับประทานอาหาร
เห็นปะ
สวยวิวสวยมากเลย
เนี่ยตรงเนี้ย
5. ร้านขายของฝากและของที่ระลึก
เป็นสวนทุเรียนในหุบเขาอ่ะ
ทางเรามีผ่ลิตภัณฑ์แปรรูปจากทุเรียน
ใช
เช่น ทุเรียน freeze dry ทุเรียนทอด ทอฟฟี่ทุเรียน คุกกี้ทุเรียน และของฝากที่มีชื่อเสียงในจังหวัดจันทบุรี ที่เรานำมารวบรวมไว้ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านอย่างจุใจ
ช่อมะม่วงก็ดก
หวังว่าการมาทุเรียนแลนด์ของท่านในครั้งนี้ จะได้รับความเพลิดเพลินไม่มากก็น้อย ฝากติดตามพวกเราได้ทางแฟนเพจทุเรียนแลนด์ทุเรียนแลนด์จันทบุรีสำหรับกิจกรรมและโปรโมชั่นดีๆล่าสุดด้วยนะคะ
สวยมากเลยอ่ะจัดได้สวย
อันนู้นจะเป็นบ้านพัก ถ้าสมมติว่าเราจะมาเล่น adventure ใช่ปะเรามานอนค้างนั่นอะแล้วก็ไปเล่นเลย สวยอะ พี่ก็มาพีคตรงนี้เหมือนกันตอนขึ้นมาเฉยๆ ที่แบบมาชอบวิวตรงนี้แบบดูดิทุเรียนหมดเลยอะ
สวยมาก
อืม นั่นแหละถึงอยากมา นู่นอะคาเฟ่ นู่นเดี๋ยวมันจะขึ้นไปบนคาเฟ่ ใช่ นู่นทุเรียนหมดเลย
อืม สวยงามมากเลยจัดสวนได้สวยมาก ขึ้นเนิน เสียงดังนิดนึงขึ้นเนิน สวยงามทุเรียนกำลังเป็นดอกเต็มเลยอ่ะ เต็มที่ ถ้าแม่เดียวคนมาก ลูกนี้ยังเรียน
เรา <laughs> <laughs>
เราจะเป็น
ถึงแม่พระธรณีแล้วจ้า นั่น เดี๋ยวเราขึ้นชมวิวบนข้างบนกันนะคะ นี่ตอนที่1ค่ะ เดี๋ยวต่อตอนที่2นะคะทุกคน